วายเป็น อะพูดได้ไหมเนี่ยจดทะเบียนสมรสแล้วค่ะ
เออ
อุ้ยไม่ต้องเครียดนะคะทุกคนล้อเล่นก็คือแบบเป็นการแบบจดทะเบียนกับน้องเทียเพราะว่าคนอะคิดแบบจิ้นเราเห็นว่าเราอยู่ด้วยกันแล้วน่ารักก็อยากให้แบบจดทะเบียนจองไว้ว่าปีนี้ต้องอยู่กับเทียคนเดียวเท่านั้นนะอะไรอย่างนี้
เออพิมเอาจริงๆตอนแรกที่เรามาประกวดเราคิดไหมว่าเราจะแบบพอมาประกวดแล้วเรากลายว่าเหมือนเราต้องโดนมาจับเป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ โอ้ยตอนแรกอะไม่คิดเลยเพราะว่านึกภาพไม่ออกว่าเราอะจะจิ้นกับใครแต่สุดท้ายก็ได้จิ้นกับเทียนะคะก็คือจริงๆก็แอบดีใจนะเพราะเราอะเชียร์เขามาตั้งแต่มิสแกรนด์ภูเก็ตแล้วพอมาได้สนิทกันนะคะก็แบบว่าได้ตั้งแต่ได้มงเลยอะที่แบบว่าได้ทีมมิสแกรนด์ไทยแลนด์ top สิบเอ็ดอะค่ะก็ได้จับคู่กับเทียได้แบบว่าเป็น roommate กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความน่ารักของเขามันมีอะไรบ้าง
โอ้ยเทียน่ารักมากคืออยู่ด้วยกันเหมือนเป็นแบบสีสันของชีวิตอะค่ะแบบว่าสมมุตินั่งอยู่เงียบๆอย่างเงี้ยก็จะมีเพลงซึ่งไม่ใช่เพลงเก่าด้วยนะเป็นเพลงใหม่ซึ่งแบบว่าสมมติอ่าเพลงที่เขาชอบร้องให้พิมฟังนะคะคือบุญบั้งไฟเดือนหกที่ร้องสิบหกครั้งก็คือไม่เหมือนกันทั้งสิบหกครั้งเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นคนสร้างสีสันค่ะแบบว่าเวลามีอะไรก็จะแบบ บ่นน่ารักอะอย่างเช่นเรากลับห้องช้าใช่ไหมก็จะบอกแฟนคลับว่าจะอยากกับพิมจิแล้วเพราะไม่มีใครช่วยถอดผมให้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าเหมือนเขาเป็นคนสร้างรอยยิ้มให้เราเนาะ
ใช่อยู่ด้วยแล้วแบบรู้สึกว่าน่ารักมีความสุขค่ะ
พิมจิพอจะบอกได้ไหมว่ามันมี moment ไหนที่ทำไมอยู่ดีเราถึงโดนไปจับจิ้นกับเทียอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นสิคิดเหมือนกันเพราะว่ามันมามันมาตั้งแต่ตอนที่อยู่ ในกองไทยแลนด์แล้วแล้วก็น่าจะอ๋อมันมีบางครั้งที่เราไลฟ์ด้วยกันนะคะแล้วเวลาไลฟ์ด้วยกันอะก็จะมี moment แบบอาพิมพ์นั่งฟังอย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วเทียก็พูดพูดไปแล้วมันดูน่ารักดีดูแบบว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันเพราะว่าคนหนึงก็พูดเก่งคนหนึงก็นั่งฟังอย่างตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบตะมูตะมี soft ใสแล้วพอหลังๆอะค่ะคนก็เรียกร้องว่าแบบไลฟ์คู่กันหน่อยกินข้าวคู่กันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอหลังๆก็คือได้มงปุ๊บก็เหมือนจับคู่แฟนคลับจับจดทะเบียนสมรสเลยว่าจองไว้ห้ามไปคู่คนอื่นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเขามองว่าที่แบบว่าอยู่ดีเรามาจับจิ้นกับเทียเป็นเพราะว่าแบบว่าเรากลัวเหมือนกระแสหายเพราะเอาจริงเหมือนตอนนี้ทุกคนจะโฟกัสในเรื่องของการเป็นคู่จิ้นในกองประกวดหมดเลย
ค่ะ อ๋อจริงๆอ่ะพิมพ์อ่ะไม่ได้คิดถึงกระแสเลยเพราะว่าเรื่องการจับคู่อ่ะแฟนคลับเป็นคนจับคู่ให้
อืม
เหมือนเขาอ่ะชอบที่เราอยู่ด้วยกันมากกว่าค่ะแล้วก็พอเราอยู่ด้วยกันสองคนเนี้ยพิมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรให้คุยกับแฟนคลับเยอะก็เลยชอบอยู่ด้วยกันถามว่ามันเป็นกระแสไหมมันก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ารู้สึกว่า moment ที่เราอยู่ด้วยกันนะคะคนก็จะชอบตัดคลิปออกไปเป็นแบบมีมเป็นแบบว่าอุ๊ยน่ารักจังเลยเขาจะหย่ากันไหมนะเพราะเขาไม่ยอมถอดผมให้กันอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเขามองว่าเหมือนมันมันเหมือนตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนแบบอรรถรสการเป็นนางงามมันหายไปอ่ะมันเหมือนแบบตอนนี้เหมือนแบบทุกคนต่างมาเน้น
ค่ะ อ่า
ดูเหมือนดูอารมณ์แบบดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
แบบเออคู่จิ้นเออเหมือนซีรีส์เลย
อ๋อจริงๆอะค่ะช่วงเนี้ยมันยังไม่มีอะไรที่แบบว่าเกี่ยวกับนางงามให้ติดตามมากเพราะว่ามันเป็นช่วงประกวดเสร็จแล้วแล้วเราก็ไปขอบคุณสื่อไปขอบคุณสปอนเซอร์ใช่ไหมคะแต่หลังจากเนี้ยค่ะที่เข้าบ้านแกรนด์แฟมิลี่อะค่ะก็คือมีอะไรให้ติดตามจุกๆแน่นอนจะรักกันหรือจะหยุ่มกันคือแบบอรรถรสความแฟนนางงามนะคะก็คือกลับมาแน่นอนค่ะ
พิมพิมเองซีเรียสไหม คำคอมเมนต์ที่หลายคนบอกว่าแบบเหมือนตอนนี้แบบนางงามพยายามแสดงอะแสดงให้เป็นคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงๆอ่ะเหมือนค่าคนที่เขาไม่ได้เป็นแฟนคลับทุกคนนะคะมองเข้ามาเขาอาจจะคิดว่าแบบจับคู่กันเพื่อกระแสหรือว่าพยายามแสดงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นแฟนคลับแกนจริงๆอะค่ะเขาจะรู้ว่าคนที่จับคู่ให้อะคือแฟนคลับกันเองเราอะอยากทำให้แฟนคลับมีความสุขเราก็เลยเสิร์ฟสิ่งที่เขาอยากดูอย่างเช่นแบบอยากให้เราอยู่กับเทียแต่เราก็ไม่ได้แสดงกับเทียนะว่าแบบเฮ้ย you เรามาแบบไลฟ์กันเถอะเพื่อที่จะแบบว่าให้แฟนคลับเขาตื่นเต้นอย่างเงี้ยไม่เคยมีก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็ไลฟ์อะค่ะทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติแฟนคลับเขาก็เลยชอบ แต่ก็เข้าใจคนนอกว่ามองออกมา มันอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมทุกคนอยู่เป็นคู่ อยากจะอธิบายตรงนี้เลยนะคะว่าแฟนคลับแกนนะคะเขา happy ที่จะเห็นนางงามอยู่ด้วยกันแค่นั้นเลยเท่านั้นเลยค่ะ
อืมแล้วสถานะความเขาเรียกอะไรอ่ะความชอบส่วนตัวของเราอย่างเงี้ยในเรื่องหัวใจเราเรา
ค่ะ
open ไหมหรือว่าเราแบบว่า
เหมือนเราก็เคยพูดด้วยว่าเออคบแฟนทอมไม่ผิดนู่นนี่นั่น
อ๋อใช่คือจริงๆอ่ะพิมพ์ค่อนข้าง open นะคะแต่ว่าถ้าเห็นในสื่อที่ผ่านมาจะคบผู้ชายมาตลอดเพราะว่าพอเหมือนเราเรียนจบแล้วอะค่ะเรารู้สึกว่าสังคม แอล จี บี ที คิว เราก็หายไปเพราะว่าตอนเด็กๆก็เรียนหญิงล้วนมาใช่ไหมคะมหาลัยก็ยังมีที่แบบกลุ่มเพื่อนที่เป็นทอมอะไรอย่างนี้อยู่แต่พอโตมาค่ะเราแบบทั้งงานที่เราทำทั้งแบบว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ยจะเจอแต่ผู้ชายแล้วก็ แอล จี บี ที คิว ก็จะเจอแต่แบบพี่ๆที่แบบว่าเป็นช่างหน้าช่างผมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูห่างๆออกมาแต่ถ้าถามว่าเรื่องหัวใจ open ไหมก็ open เหมือนเดิมค่ะ
จริงๆตอนเรียนหญิงล้วนนี่มีแบบว่าเพศเดียวกันมาขายขนมจีบไหมคะ
เออ
หนูไปจีบเขา
ตอนนั้น
<laughs> คือแบบเป็นคนที่แบบชอบมีความรักมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเวลาแบบมีแฟนนะคะก็จะชอบแบบเป็นคนแบบอ่ะเราชอบคนนี้เราอยากเป็นแฟนคนนี้เราก็จะไปจีบเขาก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่แบบเรื่องสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยที่เราชอบพูดอะค่ะเพราะว่าเราอะเป็นหนึ่งในคนที่เคยคบเพศเดียวกันมาก่อนใช่ไหมแล้วพอเราเปรียบเทียบกับตอนโตที่เราคบเพศเดียวกันอะมันไม่มีอะไรแตกต่างกันเลยนอกจากเพศอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออประสบการณ์ตรงเนี้ยของเราอะทำให้เราอะอินกับการเรียกร้องเรื่องสมรสเท่าเทียมมาก
พอคนเห็นเราอินเขาก็อยากให้เราเป็นคู่
ค่ะ
เออ
จริงกับเฮีย
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าเหมือนเรื่องเนี้ยค่ะเหมือนคนอาจจะมาถามพิมพ์ช่วงแบบ การเมืองที่แบบว่าเข้มข้นอะไรเงี้ยว่าเราอะเห็นมีความเห็นยังไงกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วนะตอนนี้ตัวพิมเองพิมมองไหมว่ามันมีอนาคตที่มันจะเป็นไปได้มากกว่านี้ไหมในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมที่มันจะก้าวไปได้ไกลมากกว่านี้
โอ้ย จริงๆอ่ะพิมพ์ว่าประเทศไทยอ่ะควรจะ open เรื่องสมรสเท่าเทียมให้มัน official ตั้งนานแล้วเพราะว่าประเทศเราอะค่ะเป็นหนึ่งในประเทศ top top เลยที่รู้สึกว่า แอล จี บี ที อยู่ได้อย่างสบายใจไม่ต้องหลบซ่อนไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ย้อนแย้งเหมือนกันว่าสมรสเท่าเทียมเราไม่ผ่านสักทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอมีรัฐบาลยุคใหม่ที่หลายๆพรรคอะค่ะเขาเรียกร้องเรื่องสมรสเท่าเทียมที่แบบว่าจะผลักดันให้กฎหมายอันเนี้ย official สักทีก็รู้สึกดีใจแล้วก็มีความหวังมากเพราะว่าพรรคเอออย่างเช่นก้าวไกลอย่างเงี้ยก็เป็นหนึ่งในพรรคที่ดันเรื่องนี้ตั้งแต่เขาเป็นฝ่ายค้านและเราก็เลยรู้สึกว่าพอเขาได้ถ้าเขาแบบได้เป็นรัฐบาลนะคะเรารู้สึกว่าเออเรามีความหวังแล้วว่าภายในสี่ปีนี้สมรสเท่าเทียมมันจะ official สักทีค่ะ
อืมและอย่างในงาน Pride ที่มันจะเกิดขึ้นแน่นอนแหละมันก็จะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ
แอล จี บี ที คิวเข้ามาตัวพิมเองพิมคาดหวังว่าคนจะออกมาร่วมหรือว่าสนับสนุนร่วมงานครั้งนี้มากน้อยแค่ไหน
ค่ะ จริงๆ เมื่อกี้ค่ะที่พี่วาดดาวเขาพูดในงานอ่ะเขาคาดว่าจะมีคนมาถึง หนึ่งแสน คนเลยทั้ง แอล จี บี ที คิว ที่เป็นคนไทยนะคะ ซึ่งปีที่แล้วเราก็เห็นว่าเยอะมากๆเลย แล้วปีนี้ค่ะก็จะมีต่างชาติมาด้วยแล้วพิมพิมเชื่อว่าต่างชาติจะมาเยอะมากๆ เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่แบบ ถ้าเขามาแต่งตัวหรือว่าแบบมาแสดงออกทางอัตลักษณ์อะมันเป็นประเทศที่หนึ่งในประเทศที่เขาน่าจะสบายใจที่จะทำที่สุด เชื่อเลยว่าครั้งนี้คนจะเยอะมากๆ แล้วพิมอะอยากให้ทุกคนในประเทศนะคะรวมถึงต่างชาติเล็งเห็นด้วยว่าประเทศไทยอ่ะเรามี community เนี่ยที่ใหญ่มากๆ แล้วก็อยากให้เป็น community ที่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเท่าเทียมกับทุกคนสักทีแบบอย่างจริง ๆ อย่าง official อะค่ะ
พี่ปีอยากมีอะไรอยากฝากคนที่กำลังมองว่าเหมือนแบบว่าตอนนี้คู่จิ้นมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงของทางกองมิสแกรนด์แล้วก็มีการเกิดการเปรียบเทียบกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ่าจริงๆอ่ะพิมอยากบอกเลยนะคะว่าคู่จิ้นเนี่ยมันเกิดจากการที่แฟนคลับเขา happy ที่จะเห็นเราอยู่ด้วยกัน เราอ่ะทำให้แฟนคลับมีความสุขคนข้างนอกอาจจะงงนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามีเอ่อโอกาสได้มาอธิบายเราก็อยากจะบอกทุกคนว่าเราอ่ะไม่ได้แบบแสดงหรือฝืนทำเลยพวกเราสนิทกันจริง ๆนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนมีความสุขไปกับเรา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยคือแฟนคลับมิสแกรนด์นะคะเป็น แอล จี บี ที คิว เยอะการที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้วันหนึ่งของเขาอะเคยมีคนบอกพิมพ์นะ ว่าวันที่เครียดๆของเขามาเห็นเราอยู่ด้วยกันอะเขามีความสุขมากพิมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอะค่ะไม่ผิดแล้วก็เดี๋ยวจะทำต่อไปนะคะ เพื่อความสุขของแฟนคลับมิสแกรนด์ทุกคนนะคะ
อัปเดตผลงานหน่อยตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามบ้างหลังจาก
ค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็จะมีถ่าย ad ของสปอนเซอร์ค่ะหลายตัวเลย แล้วก็เดี๋ยวก็งานที่จะได้ไปเจอกันเยอะๆ ก็คืองาน Pride Month วันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะคะ ไปเจอกันได้นะคะที่หอศิลปะนะคะ ที่อยู่ตรงข้ามมาบุญครอง เดินพาเหรดไปด้วยกันนะคะ ได้ตั้งแต่บ่ายสองเลยถึงสองทุ่มนะคะ ก็งานนี้นะคะบอกเลยว่ามิสแกรนด์นะคะจัดเต็มแน่นอนนอกจาก top สิบเอ็ด แล้วนะคะ ยังมีอีก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไปร่วมกับเราด้วย ก็ใครนะคะที่คิดถึงพวกเราและอยากเจอนะคะ ก็มาเจอได้ที่งาน Pride Month วันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะคะ